สวัสดีทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับสู่เกม XSHOT จีนกันนั่นเองนะครับกับ โหมดใหม่กันนั่นเองนะครับวันนี้เราก็อยู่กับไวฮันเตอร์หรือที่เรียกที่รู้จักกันนั่นก็คือ GMK รถประมาณ TH กันนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมา ในเล่นโหมดรถอย่างที่ว่านั่นแหละพูดไปแล้ว2รอบ <laughs> นะครับก็ มันจะต่างกับโหมดรถถังอย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วคราวนี้ก็ตอนนี้ xshot จีนเขาเอานักแสดงชายคนแรกนะครับเข้ามาเป็นแบบไงเป็นอะไรนะพรีเซนเตอร์เนาะ นะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีที่ ว่า <laughs> อีนี่มันเป็นยังไงนะโอ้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 เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอา กาม จบเกมเหรอ เฮ้ยกูยังไม่ได้เล่นเลยนะ กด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 เร็วกดเร็วเร็ว <laughs> เข้ามายังไม่ทันได้เล่นเลยแม่งจบแล้วโอ้ ให้ตายสิ ต้องไปหาห้องเล่นอื่นอีกนะ โอ้เร็วเร็วกด พ่อแม่พี่น้องครับกดครับเร็ว เร็ว เอาเริ่มแล้วนะครับก็ ตอนแรกเราก็จะมีรถอยู่คันหนึ่งนะก็เลือกมันไปแล้วก็เลือกอาวุธลองต่อมานั่นเองนะครับก็แนะนำให้เป็น M60 ปืนนอนครับเพราะว่า มันนั้นเหลือเกินนะ N เพื่อสลับอาวุธชิปเอาไอ้เหี้ยชิปผ่านแล้วไงอ๋อ เลื่อนเมาส์นี่เพื่อไอ้ซูมนะครับซูมเข้าซูมออกนะครับคลิกขวาไม่รู้ทำเหี้ยอะไรได้ <laughs> คลิกซ้ายยิงครับแป่งแป่งแป่ง นะครับก็จะเป็นเกมรถแบบยิงข้างในเนาะกดชิปก็ ในตัดกันนั่นเองครับกด spacebar เพื่อเบรกครับแต่ตอนนี้เราไปต่อก่อน ฉันมีชีวิตไอ้ใครยิงกูวะเดี๋ยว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 เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร โอ้โหเดี๋ยวโอ้ระเบิด800นัด ใครจะไปสู้มึงได้เนี่ยโอ้ เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย ทีมกูมี3คนเนี่ยทีมมันมี4เนี่ย ไป โอ้โหโอ้แม่เจ้าโอ้ยดิบดิบ ดิบเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นหนีก่อนหนีก่อนโอ้ กูยังไม่ทันในตั้งตัวเลยนะ เล่นยากชิบหายเฮีย ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยอย่าดิฟสิครับยิงต่อ ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าลาช็อตกูนะ เรียบร้อยแล้วเสร็จเป็นลายหนึ่งอะ พอได้ฆ่าได้โอ้ เฮ้ยลงที่สูงเอาไม่เป็นไรเนาะเอาเลี้ยวเข้าเมืองเลยเลี้ยวเข้าเมืองเลยเปลี่ยนเป็นก๊อกได้เว้ย แปลงไป เหมือนเกมยิงรถจริงๆนะ เกมแบบอะไรพวกแบบอะไรเงี้ยปั๊บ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 โอ้โอ้โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ โอ้โอชนอีก เฮ้ยอย่ายิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เกือบ รถไหม้แล้วจะซ่อมยังไงเนี่ย นะครับก็เกมนี้นับกันที่สกอร์กันครับไม่ได้นับกันที่คิวอู้ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายโอ้โอ้ยอีกนิดเดียวโอ้ นะครับเป็นเกมรู้สึกไอ้เหี้ยดักหลัง เฮ้ยไม่ใช่อยู่ด้านบนนี่หว่าเฮ้ย โอ้ยเหี้ยเกียร์น่ะ อย่าเกียร์เลยสัตว์แล้วกูยิงไม่โดนนะ ให้มึงเลย10 คะแนนเต็ม เนี่ยโดนดันแล้วเนี่ยโดนดันแล้วเนี่ย โอ้ ดีก่อนดีก่อนดีก่อนโอ้ยเหี้ยดักสองทาง ไอสัตว์โอ้โหเกือบแล้วนะมึงเนี่ย ไอสัตว์เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบหนีไปไหน เอา โอ้ยเย็ดเข้ มาจากข้างๆปุ๊บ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 เหมือนแนนอืด อย่าเอ้ยอย่า ต้องดีไม่เป็นนะ ปุ่มปุ่มเรียบร้อยแล้ว ฆ่าได้2 ตัวเล่นเกมมาทีนึงเลยฆ่าได้2 ตัว <laughs> นะครับยิ่งได้รับ damage อีกก็คือคุณจะได้ไอ้นั่นคืนเว้ย อะไรนะโอ้ย2รูหรือเปล่าวะโอ้โอ้โอ้ Gatling นะ <laughs> ขวาขวาเร็วเร็วไปไปไป เฮ้ยอะไรเฮียอะไรวะเฮียอะไรยิงกู ไอสัตว์ ไปโอ้โอ้ โอ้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  เกียนเนี่ย นะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเอาโหมดรถเข้ามาใหม่นี่เขามีจองรถด้วยนะครับในร้านค้าแต่ว่าคุณต้องลองเปิดดูก่อนนะโอเคไอสัตว์เสร็จกู อย่านี้ อย่านี้เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ไป เล่นที่อะไรกูวะเนี่ย วู้โอ้โอ้ลงน้ำว้าย <laughs> ลงน้ำทีอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เดี๋ยว สองรู <laughs> 800 นัดนะครับตอนนี้โอ้โหณจุดนี้นะครับเราจะไม่ยอมให้ใครมาลุกลานเราเด็ดขาดนะ โอ้โหเยอะขนาดนี้ให้พี่มึงมาขับเล่นดีไหมเนี่ย โอ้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  ฆ่าก่อนฆ่าก่อนเฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ทันได้คิวเลยเหี้ย ขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อย และจุดนี้นะครับตอนนี้เราไล่ตามตูดไปคนหนึ่งแล้วครับคันหนึ่งฮะ เฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้โอ้ รถแม่งลอยอยู่จะกูจะยิงไม่ได้เลยเหรอเนี่ยโอ้ ไปต่อ เอานั่นเพื่อนเราเหรอโทษทีนะครับ ไอ้นั่นไข่วะเดี๋ยวเพื่อนเราหรือเปล่าอ่ะเพื่อนเรา ไอ้เหี้ยกูมาช่วยมึงแล้วเนี่ยเอ้ย เอาโอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god no เดี๋ยวโดนลุม โอ้โหณจุดนี้ <laughs> โดนลุม ปืนสั้น reload โคตรไวเลยเนี่ยโอ้ยวู้ ขวาหน่อยหักขวาหักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายชนกับ <laughs> บองไม่โดน ไม่เป็นที่อะไรเลย อู้เรียบร้อยแล้ว ตื่นตาตื่นใจไอ้เหี้ยโอ้โห คือเกมนี้มันขึ้นอยู่กับรถกับปืนไงถ้าปืนไม่ดีก็คือค่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยครับ ปุ๊บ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  เล็งแบบไทยนะครับเล็งเว้นระยะห่างในการเล็งด้วยนะครับปูม โอ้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 ยิงมันยิงมันแจ๋วจอด มีการฟื้นเลือดไหมเนี่ย โอ้ คราวนี้เราจะไปขับรถเล่นแล้วขับรถเล่นอยู่ที่ซ้ายมือครับเข้าไปขับชมเมืองกันสักหน่อยนะครับดูซิว่าแมปมันสวยขนาดไหนครับมันกดชิปค้างไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ไอ้เหี้ยในโตในตัดหมดแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกเลนหนึ่งเขาก็จะห้ามเอาไว้นะครับว่าห้ามผ่านนะ แมน มันขับอยู่ในเมืองเลย <laughs> เลี้ยวขวานะครับไปจุด spawn จุด spawn เดี๋ยว เฮ้ยคันหนึ่งอะไปแล้ว ขออนุญาตใช้เสียงเดิมไอ้เหี้ยเอ้ยเนื้อตุ๋ยรักกูอยู่ได้โอ้ โอ้ โอ้ my god ตอนนี้ทีมมันนำ300แต้มไปแล้วเนี่ยโอ้โหณจุดนี้นะครับเจนจะไม่ยอมให้ใครมานะเด็ดขาดเฮ้ยรถความรถความมือยิงสิวะ กำ บูมไอ้เหี้ยเอ้ยตุ๋ยกูอยู่นั่นแหละ ใช้ปืนเกียร์ไง ไปขับต่อครับณจุดนี้ ลงไปครับแต่ว่า เอฟเฟกต์มันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ โอ้ โอ้ เมื่อกี้ชนกันเอง ชนกันเอง เฮ้ยเดี๋ยวใครไอ้เดี๋ยว โอ้โห200นัดนี่เอง ไอ้800นัดไม่ใช่หรอ <laughs> ณจุดนี้เรา กำลังจะแพ้แล้ว เรากำลังจะแพ้แล้วปาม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  ยิงไม่โดนเลยอ่ะ เฮียเลยนิดหน่อยไม่ได้ด้วยณจุดนี้ ไปต่อเลยไปต่อ หนีไปไหนขอฆ่าซะหน่อยโอ้โอ้โอ้จอดอยู่ด้านบนนะครับ โอ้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 รถ อย่างฟินาเล่เลย เอาสิเอาสิโอ้โอ้โอ้ตุยข้างอีก413แล้ว กูจะไปชนะมึงได้ไงเนี่ย
系好安全带。
ไป รีวิวไม่นานครับตอนนี้โอ้ยตุย เนี่ยยิงไม่โดนอีก ทำไมมันกากอย่างนี้วะ ทำไมมันกากอย่างนี้นี่โอ้ reload เอาชนกันอีก เอาเลี้ยวหาหน่อยเจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้โอ้ลอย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 เดี๋ยวกู อะไรอะ เมื่อกี้เกิดที่อะไรขึ้น อ๋อ ชนเอง เห็นแก่ตัวว่ะ ไม่ค่อยแบ่งคิวให้เลยอะไม่แจกให้เลยอะโอ้ ขี้ขาด โอเคนะครับณจุดนี้ครับเราเข้าเลนขวาไปเรียบร้อยครับขับรถแบบต่างประเทศนะครับ หวังว่ากูคงจะไม่เจอเหี้ยอะไรนะ กูเจอแล้วล่ะแบบนี้ ติ้ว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 ตุยตุยตุย คนแม่งเลย โอ้โหยเดี๋ยว ยังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ไป เฮ้ยเดี๋ยวมาจากด้านหลังเหรอ เดี๋ยวจอด หนีก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับณจุดชุดนี้ เอาปืนเลเซอร์มายิงนี่ <laughs> มึงไม่เกรงใจคนอื่นเลยแหละ ไปแล้วนะครับตอนนี้เราซิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ณจุดนี้นะครับด้านซ้ายมือมีรถผ่านมาคันหนึ่งแล้วครับ เรียบร้อยครับทำการโซเดมาคอมกินตับจะตายกันหมดแล้ว
混乱的战术注定了我们的失败。
เอา <laughs> นะครับ ก็โหมดนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเอาเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า เป็นโหมดที่สนุกอยู่นะครับแต่ว่า EXP จะได้น้อยนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการฆ่ากันนั่นเองนะครับเอาให้อะไรกูมาเนี่ยดอกไม้อีกแล้ว ใครต้องการดอกไม้เนี่ยโอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แจกมาอยู่ได้แหละเอาไปทำอะไรได้ครับผมถามจริง
我是本溪，我在MAP 陪你们一起游戏。枪法如神的少年们，快来保护我吧！
เอาไปทำอะไรได้อะไหนอ่านคุณสมบัติสิ
青草漫步，
ไม่มีที่อะไรเกิดขึ้น
星星
<laughs> นะครับสำหรับวันนี้
跳着舞，
การรีวิวโหมดขับรถอันใหม่ของผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
们爱的细胞。
ไปแล้ว